เสื่อทาทามิห้องเก็บของห้องของฉัน กาต้มน้ำเพื่อ เฮ้ย What the fuck ทำไมกลับหัวกลับหางแม่งส่องแสงมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยโต๊ะมันกลับหัวครับไอ้เหี้ยมืดชิบหายเลยขอร้องเปิดไฟดิแม่กาต้มน้ำด้วยความที่มันเป็นภาษาไทยเราก็เลยเอามาแบบไม่ได้คิด OKAERI แปลว่ายินดีต้อนรับกลับไหนเรามาดูเนื้อเรื่องสั้นๆของเกมนี้กันดีกว่าตอนนี้คือยังไม่มืดนะครับผมแต่ภาพมันเป็นเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้วเนาะอย่างที่บอกแล้วบ้านกูอยู่ไหนล่ะ ไม่เสียงอะไรเสียงอีกาครับผม ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินนะ
えーっと、家の場所どこだっけ？
บ้านของฉันอยู่ที่ไหนอีกครั้งหมายความว่าไงเดี๋ยวเพิ่มผมเดินดูทั่วๆก่อนนะตรงนี้มีซอยไปอีกตรงนั้นก็น่าจะเป็นทางเชื่อมเหมือนกันโอเค ทางนี้มีทางเข้าไปอีก เราหลงทาง
ああ、こっちじゃない気がする。
ฉันไม่คิดว่า น่าจะไม่ใช่ทางนี้นะจะรู้ไหมล่ะว่าทางไหนอะไปกลับทางเดิมวิ่งไม่ได้นะครับผม ไปทางนี้มั้งครับ เดินฝั่งนี้มั่งนี่บ้านเราปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ตู้กดน้ำ ทำอะไรไม่ได้เลยอะแถวนี้มันไม่มีคนอยู่เลยหรือไงวะ ตอกแดก้อนอีเหี้ย มาบ้านใครวะเนี่ย สวนหลังบ้านใครอ่ะบ้านกูปะเนี่ย เอ้า กูบ้านเราปะเนี่ยกูบ้าน
ただいまー。
โอ้ยบ้านเราอ่ะอยู่แม่งอย่างในหลืบ โคตรมืด อ่ะไปเราขึ้นข้างบนดีกว่าห้องเราต้องอยู่ข้างบนแน่ๆเลยทำไมมีแต่กระดาษลังล่ะลูก ห้องนี้เข้าไม่ได้ เหมือนเราขนของหรืออะไรสักอย่างนะเนี่ย อันนี้ห้องเราแน่ๆ เสียงอะไรอ่ะประตูเปิดนะครับ
え、
แม่เหรอ
お母さん？
ไม่น่าใช่มั้งออกบ้านไหมมึง ประตูนี้เปิดแล้วครับผม เหมือนจะเป็นห้องครัว
気のせいかな。
อาจจะเป็นเพียงฉันอาจจะคิดไปเองใช่ไหม เป็นห้องทีวี ไม่มีพระด้วยว่ะเขานับถือพระพุทธเนี่ยพระพุทธชัวร์
越してからもう一週間経つのか。
เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์แล้วตั้งแต่แม่และฉันย้ายมาที่นี่อ่ะครับ ตกลงมึงอยู่ไหนวะเนี่ยแม่ อุ้ย ตกใจหมด อ๋อมีห้องแห่งความลับเป็นห้องญี่ปุ่นนะเนาะ แมวหลงทาง
ん？
หืม
猫ちゃん？
ไหนวะแมวอ่ะ
早く物片付けなきゃな。
ฉันควรทำความสะอาดที่นี่อะนะ อะไรอะ เหมือนสปาหรือเปล่า มีหน้าต่างเอ้ยกด E กระจกเงาบนผนัง
鏡よ鏡、世界で一番美しいのはだれ？
ใครคือผู้ยุติธรรมสุดของพวกเขาทั้งหมดหมายความว่าไงวะ
なんてね。
ฉันล้อเล่น ทำไมมีกระจกตรงนั้นวะ
そういえば最近、
เมื่อเร็วๆนี้แม่รู้สึกไม่ค่อยดีอ้าวมึงบอกกูแค่เนี้ยมึงไม่สาธยายต่อล่ะเกมมันทำให้รู้สึกอึดอัดนะที่แบบมันเข้าไปทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
お母さん元気ないな。
มันทำให้รู้สึกอึดอัดและขนลุก อุ้ย อุ้ย ขอทำไมอ่ะ ผมขอเข้าห้องผมได้ไหมเนี่ย ไม่พอใจเลยบอกอ๋อนี่ไงกด E แล้วมึงไม่เข้าตั้งแต่แรกควายห้องกูเล็กจังเลยเฮียทางหนีที่ไล่ก็ไม่มีนี่อะไรเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ เอ้า
暗くなったな。
มันมืดเอามึงหยิบเฮียอะไรมาเนี่ยไฟฉายเดี๋ยวหยิบปุ๊บแม่งมืดเลย อีสัตว์เอ้ย โอ้มันมืดมากเลย โอ้ กูไม่อยากลงไปข้างล่างด้วยซ้ำเอาจริง เอาห้องนี้เข้าได้กูเข้าดิเหี้ยรออะไรอะ ห้องใครวะเนี่ย เดี๋ยวกูหลบมุมห้องก่อนเออเนี่ยแหละ เสื่อทาทามิห้องเก็บของห้องของฉัน กาต้มน้ำเพื่อ กาต้มน้ำอยู่ข้างล่างอะครับ นาฬิกาต้มน้ำเนี่ยเนี่ยมันกด E สี่เหรอรหัสอะไรหรือเปล่า ข้างบนก็ว่าอึดอัดแล้วไอ้เหี้ยข้างล่างมันอึดอัดกว่าอย่าบอกนะห้องข้างล่างมันห้องของแม่ไอ้ที่เคาะอ่ะไม่ดีเลยนะไม่ดี ใครไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ทุกคนกูไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมไอ้เหี้ยแม่งมีเลือด อ๋อไม่ใช่เลือดอีสัตว์ราวบันไดห้องน้ำหรือเปล่า เอ้ยห้องน้ำจริงว่ะห้องขี้ เฮ้ย What the fuck ทำไมกลับหัวกลับหางแม่งส่องแสงมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยโต๊ะมันกลับหัวครับไอ้เหี้ยมืดชิบหายเลยขอร้องเปิดไฟดิแม่กาต้มน้ำ โหล แม่ คนอะไรอ่ะ What เก้าอันนี้คือตู้ใช่ไหมตู้เก็บของเก้ากาน้ำสี่ผมจำห้องไม่ได้ว่ะ เอาพุทธช่วยกูทีเก๊ของเก๊แน่ๆ สอง ห้องน้ำ สอง แม่รื้ออะไรอ่ะ โอ้กูต้องขึ้นข้างบน อีเวงเอ้ย เช็คก่อน เอ เสื่อทาทามิเหรอ เสื่อทาทามิคือเสื่อตรงไหนวะ ห้องของแม่ป่ะเนี่ย อ๋อเนี่ยเหรอ กูปิดประตูก่อนได้ไหม อ๋อนี่ไง เจ็ด กาน้ำ นี่ไม่ใช่เสื่อทาทามิเหรอ อันนี้คือห้องของเราเหรอ อ้าว นึกว่านั้นห้องของฉัน แสดงว่าห้องของฉันน่ะ เป็นเจ็ด อ่ะ เปลี่ยน สี่ สอง เจ็ด เสื่อทาทามิ เสื่อทาทามิไม่รู้อะไร อันนี้ดิ เป็นเก้า แต่เสือไม่รู้ เสือกูจะมั่ว ไม่ใช่ สี่ สอง ใช่ไหม สี่ สอง เก้า ห้องเราก็เจ็ด อุ้ยได้แล้ว รหัส สี่สองเก้าแปดเจ็ด นะครับผม
え、
นี่เป็นหนี้หรือไม่
これって借金ってこと？
ไอสัตว์ มึงอ่านแค่เนี้ย เก็บหนี้เอาไว้เว้ย เป็นใบหนี้อ่ะ มันบอกแค่เนี้ย แล้วผมก็ได้ยินเสียงกิ๊กขอสักเพลงเหอะ ขอร้องให้ใจกูชื่นฉ่ำมั่ง แม่ร้องไห้ ไอ้กูทำยังไงอ่ะ โอ้นี่อ่านนะครับผม สี่ชั่วโมงต่อมา อ้าว แล้วเราก็วาร์ป คือบ้านเป็นหนี้ แล้วเลยทนต่อไม่ไหวเหรอ ก็เลยคุณแม่ก็เลยฆ่าตัวตายด้วยความเครียดหรือเปล่า ตอนนี้เราอยู่ๆเราก็วาร์ปมาตอนคืนอยู่ในป่านะครับผม ไม่จอกระพริบอ่ะ วัดเหรอ เฮ้ย อย่าบอกนะเราก็ผูกคอตายอ่ะ เอา ปลดล็อกรางวัลสำเร็จ เราก็ผูกคอตายตามแม่ไป มันจบเงี้ยเหรอ อ่ะ จบแล้วครับ นี่ก็เป็นเกม OKAERI นะครับผม ยินดีต้อนรับกลับมา ซึ่งแทบจะไม่มีเรื่องราวอะไรให้อ่านเลยนะจริง